เราตกลงกันแล้ว ว่าวัดเขาติดหนี้เธอกับพ่อเธออีกเท่าไหร่ฉันจะเป็นคนจ่ายเงินคืนให้เอง
เดี๋ยวนะผมไม่เคยขอให้คุณทำอะไรแบบนั้นเลยนะโสม คุณนุชมัน
แต่ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วนะคะวัด เงินของโสมอะมันก็เหมือนเป็นเงินของวัด โสมอยากจะช่วยคุณหลุดออกมาจากขุมนรกนี้สักที ว่ายังไงจ๊ะนุช บอกมาสิว่าฉันต้องจ่ายเงินคืนให้กับเธอเท่าไหร่
อ๋อ นี่เธอจะบวกดอกเบี้ยเพิ่มไปอีกก็ได้นะฉันไม่ว่าหรอก
ถือว่าเป็นค่าเสียหน้าของเธอ เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็รู้กันทั่วแล้ว ว่าเธอ ใช้เงินซื้อผู้ชายเป็นสามี
เธอก็เลยจะใช้เงินซื้อผู้ชายต่อจากฉันอย่างเงี้ยหรอ <laughs> นี่ตกลงตอนนี้นี่คุณเป็นผู้ชายขายตัวเต็มรูปแบบแล้วสินะคะ
มันไม่เหมือนกันหรอกนะ กับเธอเนี่ยเขาขายตัวเพราะความจำใจ แต่กับฉันเนี่ย เขาขายตัวเพราะความรัก
หยุดหยุดเลยโสม นี่ ผมไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นหรอก
คุณอะไรหยุด หยุดได้แล้วเลิกทำให้ฉันสมเพชคุณสักที คนเราทำอะไรไว้มันก็ต้องยอมรับความจริง ไม่ต้องอายหรอกค่ะ ตอนนี้ชีวิตฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยคนหน้าไม่อายไปหมดแล้ว มีทั้งผู้หญิงที่หน้าด้านหน้าทนยอมทำทุกอย่างขอแค่ให้ได้ผู้ชายคนเดียว แล้วก็มีผู้ชายอีกประเภท ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เดี๋ยวนี้โลกใบนี้มันก็เต็มไปด้วยคนแบบนี้ทั้งนั้นอ่ะ
ก็เพราะว่าเธอชอบคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่คนเดียวนะสิอนุสัญญา คนอื่นที่เป็นมนุษย์ธรรมดาเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ มีใครบ้างในโลกนี้ที่ไม่เห็นแก่ตัว
ก็อาจจะจริงของเธอนะ แต่ขอโทษที ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงเห็นแก่ตัวอย่างเธอมีความสุขสมใจไปง่ายๆหรอก ฉันจะไม่ขายผู้ชายคนนี้ให้กับใครทั้งนั้น แล้วรูปที่เธอส่งมาฉันก็จะฟ้องคดีชู้ ไหนๆก็พร้อมเปย์อยู่แล้วนี่ เตรียมตังค์จ่ายเอาไว้เลย
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร แต่แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพยายามลบความปวดร้าวให้